ปลาเบิ่งแม่
นี่อันเดียวคนน่ะ
ปลา
ก็มีแต่ขนมไทเกอร์
มีปืนอีกแล้ว
ลูกปืน
มา
เอาเราเลยนะ
มาเลย
สบายดีไหม
เอา
สบายดี
สบายดี
เอาว่าสวัสดีสวัสดีครับ
อ้าว
สบายดีเด้อทุกคนสบายดีกันตอนแรงเนาะวันนี้อยู่กันครบหน้าครบตาเลยก็คือ
เกิดอ่าดี
มีข้องฟางมาจากฝั่งไทยทุกคนเนาะก็เป็นคนลุงผู้ไทยฟางมาให้นะ
เออ
อ่าส่วนมากจะเป็นเครื่องของไทเกอร์ของคุณศักดิ์แล้วก็ของตุนตาลเนาะเพิ่นบอกมา แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหยังไงเดี๋ยวสิมาลุ้นกันเอาห้าก็ไปเอาเครื่องมามือเช้านี่ทุกคนแต่ว่าเครื่องน่าจะฮอตแต่มื้อวานนี้พุ่นแหละเพิ่นฝากมา
โอ้ มานั่ง
อ้าว
รวมๆประมาณอาทิตย์หนึง
บอกไปเกินนะเฮ้ยตันแกะ
แก้เลยว่ะ
ไอ้ตาลแกะคือ
แกะเลย
อืมแกะ
แบบนี้นะ
เออเดี๋ยวนี้กันนะเออมามา
จิบจิบ
มันก็ได้
แกะเลย
เดี๋ยวนี้ขอลงมา
เฮ้ยอายฮูแล้วบ่ทาบอกเพิ่นก็ฮูแล้ว
เออ เป็นยังไงเกิดใช่ไหม
เข้ากันแล้วนี่
เอา
เออตามเลย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิมีหยังไงไทเกอร์มา
หนึ่งสองสาม
แทมแทมแทม
อ่า
เออพี่อันเดอร์คนน่ะ
เด้อปลาเบิ่งแม่ ปลา
ก็มีแต่ขนมไทเกอร์
มีปืนอีกแล้ว
ลูกปืน
ลูกปืนอีกแล้วทุกคนเลย
โอ้ยมีแต่ลูก
ดุขนาดนะอันนี้นะแต่ว่าปืนหันหมดแต่แต่โดนพุ่นละได้ปืนหันบ่มีหมดแต่โดนแล้ว
มามามา อืม
ลูกปืนเอาไป
อืม
มึงก็
หน้า
โอ้หมึกกบอีกแล้ว
แต่ลูกมากินมึงก็ลูกจอม้หาอยู่บ่
หมึกกบอีกแล ว
เออนี่
ได้นี่
นม
อันนี้ไมโล
นมไทเกอร์
เรามาไทเกอร์ส่ง
นี่นะ
อืมเออแม่เนี่ย
อ๋อ
หนังหนังปองงัวไม่ได้
ดีแต่ว่าไม่รู้แล้วกินแล้ว
ไปกินกันเด้อ
กินไปโรงเรียนบัดนี้
นี่แม่นั่งเลยนะนั่งนั่งมึกป่อง
ปลา
ไอ้
โอ้
นั่งป่อง
ตันก็กินเด้อ
ปลาหมึก
เออฟ้ากิน
อ๋อพอดีแกงใส่หน่อไม้เด้อบัดนี้อ๋อ
ปลาหมึก ทอด
แม่แม่
นมนม
บ่ได้มีแต่ไม่รู้
อ๋อแกงใส่หน่อไม้นี่
นี่อย่างคนเราคนเราเอาไป
นี่เลยเออมันเจ็ดจะมาเหรอ
พ่อ แม่เอ้ยลูกกินก่อนเด้อแม่ลูกกินได้เด้อ
นี่มันก็เอาไว้จุด บุหรี่เสียบ
แม่เอ้ยลูกกินแน่
เพราะข้อตุนตาม
อันนี้นางทอดอันนี้
ตุนตามบริสูบอันอันอะไร
แม่ลูกกินแน่เด้อ
ไม่เลย
โอ้โหเป็นหัวสัตว์
เออ
นาง
แม่เอ้
เบิ่งเบิ่ง
ยลูกกินแน่
จุดบุหรี่ไปสิ
เอ๊ะเขียนมาจังได
เออกิน
ลูกกินแน่
ไม่อันเดียวกัน
อันนี้นางทอด
แม่ขนมลูกกิน
โอ้กินกิน
นี่แม่ปล่อยยาสูบอันนี้แม่
อันจุดบุหรี่ฉันข้างล่าง
ปล่อยเลย
มึงไง
ห้องตุนตาแต่ว่าตุนตาบอกไอ้สูบบุหรี่เลย
เป็นชาไทย
โอ้นี่ตี้
เออเออ
ไม่แม่นเหรอไม่แม่นอันนี้
อืม
แม่นก็เป็นหยัง
พ่อลูกชิมไหม
มาลองอันนี้ลองชิมดู
อันนี้แนวบอลซุปเขา
อันนี้เป็นขนม
ไม่ใส่
ลองชิมเนาะ
อืม
นี่ขนมอ่ะ
อืม
โอ้
อันนี้ใช่ของ
เมื่อเราคุณกินสักอัน
อืมไม่เลยมันแก้ไหม
เป็นไฟตายพร้อมบ่
อืม เอ้ยเนี่ยเบิ่ง
อืม
บ่แม่นติหั่นน่ะโอ้เป็นไฟตายพร้อม
เฮ้ยของลิ้น
โอ้คักเลยเกี่ยวนะ
ของลิ้น
อืม
เบิ่ง
ของลิ้น
ก็อ่อน
เออพอดีไมโลเนาะ
พ่อแม่เปิดเอามาออกค่ะ
ของลิ้น
พอดีลูกลูกกิน ลูกกินไมโลแล้วไปโรงเรียนบัดนี้
มันไม่เลย
อันนี้ของไทเกอร์ตี้อันนี้นะเบิ่งก่อนเด้อ
เกือบ เกือบอ่ะ
อืมคักเลย
ยันยันเกือบน่าจะเป็นเกือบไทเกอร์
ไอ้จังเดี๋ยวผมค่อย
อันนี้แม่นอยู่บ่
บ่ฮู้คือกันเพิ่นบอก
บ่แม่นที่อะสุดนี่
อีกอย่างบ่เป็นอันสุดนั่นติ
อืม
เป็นโทรศัพท์บ่ว่ามันได้ต่อไฟเด้ออันนั้นมันของผู้ชาย
ป้า
เออ
โอ้ยขนมอม
พอดีแควเฮียนเลยไทเกอร์น่ะป้า
แม่นบ่ อุ้ยคือเฮลิคอปเตอร์
อู้
ฮะ
เกิบไทเกอร์มาใส่ไปโรงเรียน
ป้า
อ๋อเกือบอันนั้นเหรอวะ
สวยงามแท้
งามแท้
มาดูว่าจะไปจะไป
เกือบขัดอันนั้นเหรอวะ
โอ้ใส่ไปโรงเรียนพอ
ป้า
ใส่น้ำนมมาอีก
ดีเลย
เออ <laughs> คักแถวไง
ก็ลุ่มใส่ขนมอีก
แม่เกือบเกือบคักแท้
เออใส่ไปโรงเรียนเด้อมื้ออื่น
เออ
งามแท้
อืม
ป้างามแท้ว่า
เอาไปเถอะ
เอานี่ละได้แล้วนี่เลย
อ๋อเอ้ยนี่
คนเบิด
ฟ้าแม่
นี่นี่
ไทเกอร์ลองไหม
ว้
ไทเกอร์
ลองดู
า
ลองใส่มึงดู
ลองใส่มาก่อนงามอยู่บ่เอาเอาแกะออกก่อน
อืม อืมเอาใช่
มันจะใส่มาดูเอาลองดู
โอเคพันนี้เฮียเลย
น่าจะพอดีนี่พอดีเลยเบิ่งทรงนี่พอดี
เบิ่งใส่มึงดู
มีไส้มันเป็นปลาดู
เออ
ป้าคักแท้ว่า
อันนี้มันอันนี้ต้อยยาสูบได้เนี่ยนะ
เอ้า
ใส่เบิ่งนี่นะเอออันอื่นมันมันอืม
บ่ดึงบ่ดึงเอาใส่มึงดู
นี่ใส่เบิ่งใส่ใส่
อืม
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อืม เอาเอาเอาครับ
ใส่ถุงเท้าพอดีตี
อืม
ซุปซุปเขานี่พอดีเลย
นี่ โอ้
โอ
พอดี้คัก
พอดีเลยเนาะ
พอดีเลยนี่
โอ้งามนะเกี่ยวของไทยเท่ได้
ว้า
งามแท้
นี่เบิ่งอ้อนบ่อ้อนอยู่เบิ่งในหัวนี่
อืม
งามเนาะใส่ไปโรงเรียนได้มื้ออื่นเด้อ
พอดีใส่ถุงเท้า
เอาไหม
โอ
พอดีเลยคือ้พ่อมึงเลยเนาะ
พอดีเสื้อรองเท้าแม่คิดพอดี
เออโอ้คักแท้
อืม
เฮ้ยแม่
ว่า
ไม่ใช่
ของเล่น
เออเออ
ใช่ป่ะนี่
ใส่เครื่อง
เฮ้ยของเล่น
ไม่อะไร
อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นยังน่าจะเป็นเครื่องนุ่งบ่
ว่าคักใช่ป่ะเนนหน้าขนาดเลย
ตำรวจ
งามเลย
เนาะ
คัน
คักเถอะ
ไฟ
งามบ่
โอ้
อ๋อรถนี่คืองามแท้
เอ้ยจะสู้ก่อน
สิทนได้นี่เนาะ
เฮ้ยรถไฟ
โอ้รถมอเตอร์ไซค์บ่ต้องลิ้นลิ้นนี่บ่ต้องเอาทิ่มเอา
ว้า
โอ้
สะสมไว้ตู้ไว้มื้อนี้นี่
มอเตอร์ไซค์คักใช่ป่ะ
เด้เบอร์เก้าเก้า
นั่น
เบอร์เก้าเก้า
เบอร์สาวเก้า
เป็นโซ่อะไรเป็นที่
ตรงสุภาพไว้
เออส่งสุภาพ
อืมของอีพอ
ไว้ให้พ่อ
อืม
นุ่งไปดอง
ส่งสุภาพเข้าไปเลย
เสื้อแบบนี้
โอ้เป็นชุดของอันนี้เลย
อืม
โอเคดี
เออเขาอีพอเหรอวะ
งามจัง
อืม งามมึงไปงานศพงานอะไรเนาะ
ไม่งานอื่นก็ได้วะ
ไปงานศพใช่ไหม
เออ อันนี้ตัวนี้เดี๋ยวงามไอ้โล
นั่
นี่
น
นี่
เป็นเป็นเสื้อทหารอะไรเนาะ
พ่อ
เนี่ยทหารเพิ่นเป็นทหารเนาะ
นี่คือ
อืมเพิ่นเป็นทหารอีก
นะคะกองทัพ
ปานว่าฮูเลย
กองทัพอากาศเลขนายศักดิ์เกียรติ
อืม อืม
ชื่อเพิ่นเลย
ซื้อเพิ่น
อุ้ย
สลักชื่อเพิ่น
อืม
นี่โซ
จองสุด
อืมส้ม
เฮ้ยรถตำรวจแบะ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 
เบิ่งดูเบิ่งอาจารย์เบิ่งดูเด้ออ๋อโลนี่คักเลยนะมีโซ่อีกนะเอาไว้ลิ้นๆเอาไว้ดีๆเด้อ
เอาขนม
แบะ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 
เอาขนม อาย
ดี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 อ่าคักเลยเบิ่ง
อันนี้ไฟซ่าเป็นตะแผง
อืมคักเลยนะ
เนาะแจ้งดีขนาด
อืม
คักเนาะเกิดนี่เนาะ
แล้วจะกระวะ
หักที่หักว่าคือไปเจอ
มันเป็นนมนี่เนาะ
ก็ต่อกันว่าหัวอัน
อืม อันนี้ตัวอย่างต้องไปซากไฟในที่อันนี้นี่นะ
เสียบทางหัวขั้วเสียบกับหัวขั้ว
อืมขนมมาซ่อมด้วย
โทรศัพท์ แล้วเป็นสองสามทีไฟที่จะติด เสียบกับโทรศัพท์
อืม
อืม
อันนี้ก้นมันเป็นเป็นแนวเสียบมันบ่
ไอ้ป้านบ้านเอาไปมันจะโยกเอง
อืม
หัวไทยซีอืม
เอ๊ะยังไงก็
เสียบลองเอาไปเสียบให้อันนี้
อันนี้มีแต่อันนี้ขนมเนาะอันนี้
มือเรียกขนมมัน
อืม
เที่ยวเฮียนเลย
เออควรบ่เหรอ
อ๋อเขาต้องอบมาเนี่ย
มีแต่ขนมอม
คันกินแป๊บเดียว
อ๋อ
มีแต่ลูกอม
นี่ขนมแซ่บ
กินแป๊บเดียวแค่เงี้ยได้เถอะเกอ
นี่ไมโลนะเอาให้ช่วยกินเอาไปม้วนห้ามอมเจอมีกาแฟอีกขนม
นี่ก็เคยบอก
อืมอันนี้ได้ปลาหมึก
ข้างนอก
แม่อันเดียวเออ อันนี้นะแม่อันเดียว
อืม USB
ปีป่ะ
อ่ากินใต้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดกดเลยกด
แต่อันนี้เป็นหาดูมันต้องเอ็ดแม่กดอ่ะ
อาย อายบ่เอ็ดแม่ฟดนะเบิ่งเบิ่งเอ้ยมีนาแกะอันนี้ก็บังเอ้ยมีนาเนี่ยเอ็ดดีๆกันแม่
เออฟังไว้ดิเบิ่งในหนังแก
เอ็ดดีนาดีๆดีใจบ่
ใส่เอวที่
บ่แม่น
ดีใจบ่
ไม่เอาไม่
ไอ้เกอดีใจบ่ได้เกิบ
ไม่ซี
แต่เอลโล
ใส่แอลก็นี่นี่นะโอ้บ่แม่นเนาะ
อืม
แม่
ใช่มาอันนี้
อืม
ใช่ใช่ใช่เอาอันนี้ก็มาอยู่ในนี้อีกกัน
ไปแม่บังบ่ฮู้เรื่องอันนี้ก็ได้
ใส่แอลก็นี่นะเออเนี่ย
เออ
ใส่แอลก็
นี่ นี่
ดูดู
ไอ้ตาลิ
อืม
ดูดูมันเสียจานมัน
พีพัตเตอร์
นี่ไฟแช็ก
ไฟแช็กไฟฟ้าของสมศักดิ์โอ้ไฟแช็กรุ่นซากแบตเอาหนิ
โอ้ เอา
อืม
แน่น
ตัวนี้สายแอลรุ่นนี้เห็นคือเห็นอยู่ในเพจอยู่
โอ้เนี่ยกระไฟ
แม่นบ่
คักเลยเนาะ
คักเลย กระไฟรุ่นซากแบตบ่
โอ้
โอ้
อืม
คักตัวกับไฟนี่
ดูล่า
แต่ยานใช่ป่ะอืม
ไปซักแบตเอาดีแล้วบ่เนาะ
เยอะเดี๋ยวนั้น
ยังบ่ต้องเอง
รีบเลย
ไฟได้นี่เนาะ
รีบแล้วก็เอาอันนั้นจุดบัดนี้น่ะเอาอันบุหรี่บุหรี่
อย่าสู้
อืม
มันก็ไฟอันออก
นี่
มันก็ไฟ
โอ้ยยาน
ไฟ
เลย
ดิไปหาเรื่องเด้อเกอเห็นซะ
ได้นี่
อ่าคักเลยว่ะใส่บ่ถึกเนาะ
ไอตามีของเล่น
ไม่ใส่ซากบ่เอาไว้เลยเอาจังสิเสีย
สายชาติมันว่ะ
อืม
ไอตาของเล่นก็
ใส่เอวเนาะนั่นเนาะใส่เอวทหารเหรอ
ไอตา
เบิ่งก่อนแม่แม่น
ไอตาก็ได้เข้าไปมันจะโยกเองดิ
มันเป็น มันชื่อมะนาวอันนี้
อืม
ทำไมเสื้อมันก็น่าจะผิดอันนี้แหละที่มันซื้อมาได้นี่คือแม่นะเนาะเนาะห่อดีขนาดตัวนี้
โอ้ยยากเลย
โอ้กับไฟแจ็คนี่คักเนาะทันสมัย
โอ้ โอ้มี
อืม
โอ้พอดียัง
เสเอวบ่แม่เสเอว
พอดีอยาก
ถ้าแอลฮัดมีด
คัด
อ่า
เสเอวฮัดมีด
พอดีอยากได้มีดอยู่พอดีเลยเนาะ
แอลขัดมีด
อ้าวบอกงาม
คักเนาะ
อืม
ยังพากันเบาอยู่
มีเนาะเนาะ
เออคิดว่าอยากได้มีดพกตัดอย่างอยู่โอ
อืม
อ๋อคัดกับวันนี้คัดคัดเอวจะขีดยาง
้ เออ
อืมไปฟังเพลงกันทุกคน
อ้าวบอกงาม
โอ้พอดีจ้องมาอยากกินอันไส้แกงนอกนี่ไส้แกงนอก
ไอตาลรถกระบะขึ้นมา
แต่ว่าแม่คงมาไล่มือนะเอาเข็ดแล้วนะ
วีวอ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 วี
บ่เอาค่า
มันก็ดำเนี่ยอืม
ไล่มือไล่หมดละ
พอดีละสายแอลนี่เปลี่ยนกับสายแอลกระเป๋าไว้เลยตัว
ดูรถค่ะ
อันนี้เขาว่ากินเขาอย่างนั่งเลย
เออนั่งนั่งกล่องเลย
นั่น
คม
โอ้
นั่น
ขนาดไหน
คมขนาดนั้น
เอาไปเอานั้นไปพร้อมเอาไป
อืมงามเนาะ
อืม
โต๊ะใส่เครื่องไปเจ้าเครื่องนะ
ดีแล้วเอาเอาติดเอวเนี่ยขีดยาวขีดยาง
เออเอาอันนี้มาให้ปืนบ่มีเลยที่ปืน
ใส่ทาง
ปืนมีแล้วปืนอยู่ใน
แล้วว่าคุณไทยแล้ว
ปืนไทเกอร์เพลหรอวะ
เออ
เก็บเมียนเด้อเครื่องมันเหยาะมันแยะเจ้าหั่นน่ะ
อืม
กดจับ
อันนี้แหละก็จะสู้อีพอย
คิดว่าอยากได้คิดว่าอยากได้มีดอยู่นะ
นี่นะลองเสียบเนาะ
อืมน้อง
เอาตัวนี้โมเมนต์ตัวนี้ซากเครื่องเพราะว่าได้เกอร์ขุมน้อยเกอร์เอออันนี้เอาไว้ใส่กระเจรถเนี่ยบ่ติดรถเที่ยงไป
เออ
ใส่กระเจรถเนี่ยมันซากมันติดไฟอะไรดินี่มันไปได้บอกมันแกง
เอ้ยเกิดเลี่ยมตา
แจ้งเนาะ
อืมโอเค
อืม
อันนี้แม่นเดี๋ยวนี้
น้อยละ
เลี่ยมตานะ
ถ้าลาย ขนม
ใส่รถง่าย
จะรุ่นแน่ให้ยืนรถแต่ง
รถส่งเสริม
หมึกกรุบ
แม่แม่
สายแอล สายแอลตัวนี้เห็นก็ยังเห็นอยู่ใน
แม่เอ้ย แม่บ้างเนี่ยแม่แม่ได้ที่คอนเตอร์ได้ที่คอนเตอร์
เพจอยู่
อืมอันนี้เป็นขนมอันนี้กัน
ได้ที่คอนเตอร์
ขนม
เอาไปลงมา
อ่ะอันนี้เอาไว้ให้ นั่นน่ะ
ลูกก็ยังบ่กินขนมบัดนี้ได้ขนม
บ่ได้กินข้าวละอันลุงนี่เนาะกินขนมนี่หมดละลุง
ใต้เกือบเกือบเอาไว้ดีแล้วก็ขอบใจบลุงนะเกือบเนี่ยอ๋อเกือบงาม
งามมากบอก
นุ่มบุนุ่มนี่พื้นเหมือนคักนะ
ตัวเรือบ้านนี่นะอันนี้วันนี้ว่ะ
อืมตัวนี้ว่าไงใส่ไปโรงเรียนเด้อมื้ออื่นเด้อ
เออแล้วล่อเลยเด้อ
แล้วเราอาจซื้อถุงเท้าใส่ให้มันซื้อข้างกันถุงเท้า
อ่ะเอา
อืมบอสใส่คนละซี่ให้งาม
เก็บไว้ขนมเลย
ถุงเท้าคนละซี่จะงามเหรอว้าวคุณ
เอาละมันตัวเดียวบ้านนี้นะ
เออบัดอะไรตั้งมัดเออ
ขนมเหรอ
อืมอืมอืม
อืมเก็บไว้ขนม
เอ๊ะเสื้อพร้อมกันมันที่เป็นแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเก็บเอาเครื่องเกือบเลย
เก็บไว้ขนม
เด้แม่
โอ้บังกล้องคักคุณลูก
เออ
มองดูไหมมันมายืนมาดูมายืนลงพี่น่ะ
ไอ้คิดว่าไอ้เราสิซื้อมีดนี่นะอยากได้มีดนี่แหละเนี่ย
โอ้ยงามแท้ งามน้องขึ้นใส่ไปโรงเรียนเด้อ
อืม
อันนี้เอาไปกองก้นเสื้อกองมาบัดนี้
เขาก็ว่าอุ้ยเท่
อืม
อุ้ยเท่แท้เข้ามาน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วของลิ้นก็ดิ
ผมว่าเท่แท้
อันนี้เกือบต้องมากเลยสตรอเบอรี่
สามหมื่น
อันนี้เลอ่ะเป็นเดเลเด้อ
เอาของเล่นก็ดิ
นี่ไม่ได้เอาตามไม่ได้เอานะ
เอาเอา
เอาอันตัวแม่เก็บขึ้นห้องนะเพิ่นตัวมวนมวนนั่นน่ะ
เอา
นี่ไง
มันกินอยู่น่ะ
นี่ไง
แล้วเบิ่งรถดูรถงามแต่ว่า
เอาพี่ไอ้
นี่นะห้องลิ้นหน่อยห้องกินหน่อย
ห้องกินอันนี้นมอะไร
นี่เกิด
โอ้ดีดีใจได้เนาะได้เกิบนี่เนาะ
อืม
เออ ได้เกิบใส่ไปโรงเรียนแล้วบัดนี้
อืมงามไหม
เท่ขนาดนั้นอายเนาะ
เออ
มีขนมเครื่องอะไรคือ
พ่อเราตำรวจรอไง
อ่าอ่า
เพราะมันมีเสื้อว่างกว่าเด็กถ้ามันแห้งแหละ
ไม่รู้เอาให้เกือบเอาไว้พุ่นแม่ไว้เกือบกินตอนเช้าเอาไว้พุ่นกับกาแฟอ่ะอันนี้มีเสร็จแล้วกาแฟ
เด้
ไปละ
ขนม
อืมเล่นเถอะ
ขนมลมเนยค่ะ
ไอ้เกลือพาแม่ไปเต้เบิ่งเด้อ
เอาเครื่องลิ้นไทเกอร์อู้เครื่องลิ้นไทเกอร์นี่
มีดคาดแค่เราคือมีดแลมโบ้อะมันติดโต
เบิ่งมันได้เครื่องลิ้นเพิ่นสิแล่นนี่เลย
คมบ่จ้าเบิ่ง
อืมยาน
ใช่เบิ่งเอามาเบิ่งเด้อ
คมกว่า
ไอเอาไปไอ
เออเออเอาเลย
ว้า
เอ๊ะ
ติดรถติดโตไปเนาะครับ
อืม
ติดรถติดโตลงไป
อืมแซ่บค่ะ
โอ้มันขาด มันซีกบอกเลย
เหมาะพอดีเหมาะ
นั่งลง
โอ้ยตายทึกน้องมันน่ะยานเด้อุ้ย
เลย
อืมส้ม
แล้วคัดไปกับเอวหันสบาย
เอาอันนี้น่ะไปไว้พุ่นอันนี้นะไปขึ้นนี่เขาลงบนนี้กันนี่เลยนี่แม่แดง
ฮัลโหล
นี่กาแฟ
ไอ
ไม่บอกกาแฟ
อืม
กาแฟอะไรนะ
โอเคโอเคดำ
โอ้กับไฟอันนี้คักขนาดเนาะ
ที่พอลองลองเอาตัวนี้นะซากตัวนี้เบิ่งแล้วลองเอาตัวนี้สึกไปเบิ่งตัวนี้ตัวนี้แห้งๆ
บริษัทโทรศัพท์พ่อเสียบ่ได้
อาจารย์มันเปิดอันนี้ได้พร้อม
เอาไปใช้พ่อคู่น้อยเนี่ย
อาจารย์ มันเปิดอันนี้ได้พร้อม
เฮาเฮาวัดบ่สูบยา
เอาไว้ เอาเครื่องไว้
แต่แถวเบียร์แดงนี่เฮาบ่ได้สูบยา
ตอนนั้นมันเป็นอะไรเนาะ
เสียโทรศัพท์
เสียบโทรศัพท์
เสียบรถเท้าแล้วเป็นเป็นไฟเหรอ
พ่อ พ่อ
เออเป็นไฟเลย
คือ
โอ้
ตัวนั้นแหละ
เออ
เนี่ยอีพ่อก็เสียบสอบแบงอีพ่อเลย
เบอร์ มันก็บาง
ต่อเลย
พ่อ
เดี๋ยวแบงได้
พ่อเอ้ย
ใส่ใจมาเบิ่งดู
พ่อ
ให้ว่าจังเดี๋ยวก็ได้นะ
เอออันเดียวกันเนาะ
อืม
พ่อเอ้ยมันเปิดไร
เขาพระพุทธสูบยา
แม่มันเปิดนี่ได้ก็
อืม
อืมแบบบริสูบุรี
แม่
อืม
แม่เด็ก
เออใส่อัน
เอ้ย เอารถอีนี่คือไปอีก
โอ้
เอา
โหโหรถเป็นซับโดนเลยเนาะครับแท้เลย
รถมันวุ่น
ตาไป
จะแพงรถเจ้า
อืมรถเป็นตะเพียงใช่ไหมรถกับยนต์นี่ตะเพียง
สกูปี้
เอาไปได้แล้วบ่เนี่ย
อืมอืมอืม
เล่นน้ำ
เอา
เบิ่งว่าไอ้ตาเบิ่งดู
อีที
เป็นละเก็บไว้ดีๆเด้อ
อืมฮักซ่าไว้ใส่ตู้ไว้มันเป็นตะเพียงเนาะ
เออ
สู้งามแท้
อีพ่อเก็บใส่ตู้ไว้เห็นบ่ไว้เบิ่ง
งาม หมดแล้วว่ะมีแต่ซ้ำนี้ว่ะ
อืม
เออ
เอาอันนี้ก็บินได้แล้วบ่เนี่ย
บ่ได้ที
บินบ่ได้ว่ะ
มันบ่ได้เสื้อผ้า
ไม่หรอ
ไม่นานมันไปนี่ได้ก็สามารถเอาเครื่องไว้มันนี้ได้
โย่
สามารถเอาเครื่องมาให้ก่อน
โอ้ใส่จังวุ้น
ไทเกอร์ไทเกอร์ได้งามแล้วก็ไทเกอร์
อืม
หมดละหมดละหมดละทุกคนได้ละ
เหมาะ
ปติงเข้าลูกน่ะ
นั่งลงวันนี้เขา
เออ
ขอบใจพ่อลุงก่อนขอบใจพ่อลุงดู
เขาใจ คุณลุงวันนี้นะซื้อเกอร์มาให้ไทเกอร์นะ
เอออันนี้แซ่บเลย
ขอบใจก่อนลุงขอบใจเป็นบอกขอบใจพ่อลุงก่อน
อืม
เอา
ขอบใจพ่อลุง
บ่คือ
ใจคนลุงเด้อซื้อเกอร์มาให้ไทเกอร์
เว้าดี
ขอบใจด้วยพ่อลุงที่ซื้อเกลือเพื่อมาให้ไทเกอร์
ไทเกอร์มากได้
เกลือมากลาย
เกอร์ที่ใส่ไปโรงเรียน
เรือที่ใส่ไปเฮียน
เท่ๆ
ไทเกอร์เท
ๆเกิดสิตั้งใจเรียนว่าซั่นเอาเว้าดีๆแม่เกิดสิตั้งใจเรียน
เคยตั้งใจเฮียน
เว้าแล้วนบพ่อแม่
เอ๊ะ
ขอบใจเด้
เอ๊ะ
สุดหน้าพ่อลุงจะค่อยฝากมาให้ไหมบอกขอบใจนบพ่อแม่
อ
อืม
โอ้
เอา
หมด
เอา
นะทุกคนคุกกี้อันนั้นเนาะแกะหมดละ
แกะหมดละ
ส่วนมีแต่ขนม
ลูกของลิ้นเหลือเลย
ได้ไล่ไปแต่พ่อสมศักดิ์
อืมอ่ามีเครื่องพร้อมสักซ่องสุดเนาะที่อันที่เพิ่นเอามาให้
เอออันนั้นเอาไว้ดีเด้อเอาไว้ใส่แบบจำพวกกระจายเนื้อนะ
เครื่องพร้อมสักแล้วก็มีมีดมีไฟแซ็กเนี่ยอะไรทุกคน ที่เพิ่นมาฝากมา แต่ว่าที่นี่มีมีเครื่องมานำเครื่องมือเครื่องอื่นนะปลาหมึกท่งหนึ่ง
แม่คุณมีแต่มักอันนี้แหละ
อืม
เอาไว้ใส่แกงนอกกินทุกคน
แซ่บเนาะ
ทอดกิน
แกงนอกโทษ
โอ้ตัวนี้ก็ซาดซาดคือกันเนาะ
ตำมะฮุ่ง
อืม
นี่ก็ใส่ไปทุกคน
อืมเลยกันซาดอันนี้ก็กุ้มโดนอยู่กัน
อืม
โอ้แก่งแต่ก็เนาะ
อืมซ้ำอมหน่อยแบบเกิด
วันนี้เกยอิ่มข้าวเลยเกยคือจะกินข้าวแล้วมื้อนี้นะ
เออไม่ยังอ่ะคักแท้
เอาแม่นขนมมัน
เอาติดผมเนี่ยเอาเกี้ยวผมหน่อยอยู่เข้ามาเลย
ขนม มาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ซี่ข้อตุลาไปก่อนละเดี๋ยวเพราะว่าสิไปยอดจุกยอดยางเนาะ
ขอบใจพ่อลุงเด้อเนาะ
อืมขอบใจพ่อลุงที่ฝากเครื่องมาให้ทุกคนเนาะ
ขอบใจที่ว่าพ่อลุงฝากเครื่องฝากของมาให้เออ
ทางแนวอยู่แนวกินเนาะเพิ่นฝากมาตลอด
ขอบมกขอบใจให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อลุงเด้อเนาะ
อืม อืมเดี๋ยวคลิปนี้ข้อตุลาไปก่อนฝากทุกคน
ลูกก็กินข้าวแล้วลูกรักกินขนมนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ข้อตุลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย
เพราะ
สบายดี
เพราะอันอีพอตัวเนี้ยอีพอเสียบใส่อีพอเป้าก่อนตัวนั้นนะเป้าสองสามเทื่อ
เป่าซองสามบาท
สองสามบาท เป้าบนหัวไฟนะ.